และท่านถัดมาเลยนะครับคุณณัฐวิทย์ณัฐวินนะครับวัฒนกิติพัฒน์หรือว่าอาโปขอเรียนเชิญเลยครับ ถัดมาขอเรียนเชิญนะครับคุณธนายุทธถากูลอัธยานะครับหรือว่าคุณต๋องครับต๋องเชิญเลยครับ ขอเรียนเชิญครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพันภาษาทูปเทียนนะครับหรือว่าครูหนิงครับ เอาละครับช่วงประมาณสามสิบนาทีจากนี้นะครับเราคงจะได้พูดคุยนะครับกับทั้งเจ็ดท่านบนเวทีด้วย
ผมเชื่อว่าทุกคนบนโลกอ่ะมันจะมีพื้นที่ที่รู้สึกว่ามันเป็นสวงสวรรค์ของของเรา ซึ่ง Entertainment Complex หรือว่าสถานบันเทิงมันมีมาแต่ไหนแต่ไรครับ มีทุกประเทศทั่วโลก ผมว่าผมเป็นคนที่ enjoy entertainment complex มากนะครับ ผมเป็นคนชอบสถานบันเทิงมาก แล้วผมรู้สึกว่าหลายครั้งไอเดียหรือว่าการตกลงต่างมันเกิดขึ้นในสถานบันเทิง
ทีนี้ครับพอพูดถึงเรื่อง Entertainment Complex แบบแมนสรวงสิ่งที่หลายคนดูแล้วสตันตื่นเต้นมากคือความอลังการครับ
เราถึงจะทำให้คนไทยภูมิใจ เพราะคนไทยภูมิใจผลักออกไปต่างชาติถึงจะเข้าใจ แต่ตอนนี้ถ้าไปดูใน end credit แมนสรวงรายชื่อทีมงานทุกคน ผมอยากให้ทุกคนได้ลองไป search ชื่อพวกเขาดูว่าเรารวมคนเหล่านี้มาได้อย่างไร แล้ววันนี้มันเลยแบบ คือจริงๆผมขนลุกนะผมผมเคยคิดว่าผมอาจจะไม่ตื่นเต้น อาจจะเพราะใส่สูทด้วยมั้งวันนี้เลยอึดอัดนิดหน่อย แต่ว่าพอเดินขึ้นมารู้สึกว่าเออมันถึงวันนี้แล้วจริง ๆ ด้วยครับ
เอ่อเรื่องนี้ผมรับบทเป็นฉัตร character ของฉัตรก็คือฉัตรเนี่ยเป็นเป็นหนุ่มโอบอ้อมอารีหนึ่งคนที่เอาตัวเองเข้ามาในสถานที่ที่มีชื่อว่าแมนสรวง ซึ่งเขามีหน้าที่เป็นคนเครื่องหนัง คนเครื่องหนังก็คือตีตะโพน ตีกลองแขกและอื่นๆที่เกี่ยวกับกลองนะฮะ ก็เขาเขาเข้ามาด้วยด้วยความจำใจบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาซึ่ง อ่าซึ่ง
เดี๋ยวแปลด้วยนะครับพี่
ซึ่ง ซึ่งถ้าเกินอีกสามวิจะ spoil แล้วฮะดึงกลับมาแป๊บหนึ่งก็คือเขามาที่นี่แล้วเขาเขามาเจอคนต่างๆนานาแล้วก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ต่างๆ ทั้งในด้านที่มืดสุดขั้วแล้วก็สว่างเจิดจ้า มันเกิดขึ้นในแมนสรวงก็เขาคือหนึ่งตัวละครที่มีบทบาทในเรื่องนี้ครับ
ยุคนั้นยาวนานมากเป็นร้อยปีเลยความท้าทายในการรับบทดังกล่าวเป็นยังไงบ้างครับเชิญเลยครับอาโปครับ
เอ่อผมอโปณัฐวินนะครับ รับบทเป็นเขมครับในเรื่องแมนสรวงก็อ่าทางด้านกายภาพเนี่ยก็ไปพร้อมๆกัน อันนี้คือความยากก็สองสามส่วน
ผมก็ก็เป็นเจ้าของแมนสรวงครับเป็นลูกชายของเจ้าของแมนสรวงก็ดูแลกิจการภายในทั้งหมดนะครับผมแมนสรวงนี่ก็เป็นสถานที่ที่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะครับเป็นชื่อเรื่องแล้วก็เป็นสถานที่ที่เหตุการณ์หลักทั้งหมดเกิดขึ้นที่นี่นะครับผมก็จะ เอ่อเป็นสถานที่ทั้ง มายโปและน้องบาสตัวละครทั้งหมดอยู่ที่นี่ ครับผมก็ความท้าทายสำหรับผมแล้วคือในยุคสมัยนั้นเนี่ยบันทึกทางบริษัทเรามันยังน้อยมาก เราไม่มีวิดีโอให้ได้ดูอะไรเงี้ยครับแล้วก็สิ่งที่สิ่งที่เราทำการบ้านมาคือเราโชคดีที่เรามีทีมที่ค่อนข้างให้เวลาให้ความสำคัญกับขั้น pre production ก็คือให้ทีมได้เตรียมตัวให้นักแสดงได้ทำการบ้าน เรามี acting coach ที่ลงมาช่วยเราระยะเวลานานพอสมควร คือให้นักแสดงทุกคนพร้อมบทพร้อมเราแก้กันหลายรอบมาก รวมถึงบทมีการแก้ร่วมกับนักแสดงด้วย นักแสดงมีมีส่วนร่วมในการเข้าไปอ่านบท แล้วเข้าไป create ไอเดียแลกเปลี่ยนกัน จนได้บทที่มัน complete กับทุกๆฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกดีใจ แล้วก็ความท้าทายอีกอย่างหนึ่งคือสมัยนั้นเราต้องมองภาพตามลำดับของสังคมสมัยนั้นด้วย มันมี norm มีกรอบบางอย่างอยู่ยิ่งตัวละครโฮปเองเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ถ้าเป็นยุคปัจจุบันอาจจะมีการ express บางอย่างออกมาได้เยอะพอสมควร แต่ยุคนั้นมันอยู่ภายใต้กรอบบางอย่างที่มันยังเยอะอยู่อะไรเงี้ยครับมันก็เลยต้องเป็นเป็นเป็นทำให้เห็นเลยว่าเออในแมนสรวงเนี่ยมันคุณก็เป็นทุกอย่างที่ที่คุณอยากเป็นได้ แต่ก็ยังมีกรอบมี norm บางอย่างกดทับอยู่เหมือนกัน มันก็เลยเป็นความท้าทายแล้วก็เป็นความสนุกของการได้เป็นตัวละครตัวนี้ครับผม
ผมรับบทเป็นว่านครับ ว่านก็เป็นไพร่เป็นเป็นเพื่อนรักของเขม ว่านเป็นเป็นเด็กที่ใส่ซื่อแล้วก็เขาเป็นลูกกำพร้า คนคนเดียวที่เป็นครอบครัวเขาก็คือเขม เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเขมจะทำอะไร ว่านก็จะตามไปด้วยตลอดแบบว่ามึงไปไหนกูไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ความยากผมมองว่ามันเป็นเรื่องของหลายอย่างมากๆเรื่องของภาษา เพราะว่ายุคนั้นมันไม่ได้ไม่ได้พูดเหมือนสมัยนี้ มันจะมี มันจะมีคำบางคำหรือประโยคบางประโยคที่ที่ที่เราจะต้อง เอ่อท่องจำ dialogue มันพอสมควร แล้วก็ เรื่องลำดับลำดับชั้นทางสังคมที่พี่โปบอก คือด้วยความที่ว่านเขาเป็นไพร่ สิ่งที่เขาทำมันมันเลยค่อนข้างลำบากมาก ไม่ว่าเขาจะทำอะไร ถ้าสมมติว่ามันผิดแค่เล็กน้อย แต่ว่ามันไปผิดต่อคนที่มีลำดับชั้นที่มันสูงมากๆ มันมันมันหมายถึงชีวิตของเขาเลย
บันเทิงมันคือการสร้างความบันเทิงให้คนถูกไหมครับ มันคือ channel หนึ่งแต่ว่า underneath ภายใต้สิ่งต่างๆ ที่ผมกำลังทำอยู่มันสามารถสอดแทรกเรื่องเรื่องราวดีๆ เรื่องวัฒนธรรม เรื่องของความคิดดีๆ mindset ดีๆต่างๆ อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเออ KinnPorsche มันเปิดโอกาสให้เราได้ทำในเรื่องพวกนี้ ซึ่งในแมนสรวงก็เป็นอีกอีกงานงานหนึ่งที่ตัวผมเอง และผมเชื่อว่าทีมด้วยแหละครับว่าเขาจะรู้สึก รู้สึกภูมิใจรู้สึก ว่างานงานนี้เป็นหนึ่งหนึ่งงานที่จะสร้างความสุขให้คนได้แน่นอน ภายใต้เราจะนำพา เครื่องราง ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เอ่ยหรือว่าวิธีคิดต่างๆ ความเป็นมนุษย์ต่างๆ ที่ถ่ายทอดออกไปให้เขาได้ดู แล้วคราวนี้ความมันที่มันเป็นหนังในมุมผมเนี่ย มันมันวายกว่า มันกว้างกว่า คราวนี้การเข้าถึงการย่อยทุกอย่างมันง่ายขึ้น มันก็เป็นอีก way หนึ่งที่ผมได้รับจาก KinnPorsche และจะนำพา แมนสรวงแล้วก็สิ่งต่างๆในวงการบันเทิงต่อไป
อย่างกองเราเนี้ยคุณจะเป็นนักแสดงเบอร์ไหนไม่มีการแบ่งขั้น ลองถามพี่ออนก็ได้ นะครับ พี่ออนก็ต้องยืนตักข้าว แล้วก็เอาจานไปเก็บเหมือนทุกคนไมอาโปทุกคนเหมือนกันหมดผู้กำกับทุกคนเหมือนกัน นักแสดงสมทบ extra ทีมงานช่างไฟ ทุกคนกินข้าวร่วมกัน ในคุณภาพอาหารที่ดีแบบเดียวกัน อันนี้คือเรื่องเล็กน้อยที่เราพยายามจะทำน้ำในกองอะไรเงี้ยคือคือผมเป็นคนใส่ใจรายละเอียดผมคิดว่าถ้าผมดื่มได้ทุกคนดื่มได้ มัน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 แฟร์แล้วในแมนสรวงเราสะท้อนแบบนั้นคือ คือผมว่าความเท่าเทียมที่พูดกันอ่ะ มันพูดกันยาก เอาใหม่ มันพูดกันง่าย แต่มันทำให้เกิดขึ้นยาก เนาะเพราะส่วนมากมันจะเกิดการตัดสินกันกันก่อน แต่ในกองเราลองทำแล้วเฮ้ยเฮ้ยมัน work แล้วคือผมอยากไปกองทุกวันแต่มันเหนื่อยมาก ยอมรับว่ามันเหนื่อยมากเพราะว่าอากาศมันร้อน แต่ว่าเรามีความสุขอะเราเราเหมือนไปเจอคนที่มี energy แบบเดียวกัน